เรียนคณะกรรมการประเมิน กระผมนายไกรสรศรีมงคล ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบแปด บ้านจันเขื่อนนามั่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบแปด บ้านจันเขื่อนนามั่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ ท่าน มีนักเรียน เก้าสิบสอง คน ที่มาสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจ กับผมได้รับสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในระดับชั้น ป สี่ ถึง ม สาม ห้องเรียนที่เลือกใช้คือ ห้องเรียนม หนึ่ง ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน เนื่องจากปัญหาของนักเรียนชั้น ม หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้สอบ โอเน็ต ระดับชั้น ป หก พบว่าคะแนนต่ำกว่าระดับชาติ ครูผู้สอนจึงได้นำปัญหานี้เข้าสู่การประชุม พี แอล ซี หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้ของโรงเรียน และได้ปรึกษาหารือกัน โดยครูผู้สอนได้เลือกนวัตกรรมวิธีการสอน ชื่อว่าวิธีการสอนภาษา โดยวิธีการสอนแบบสร้างสร้างผังความสัมพันธ์ความหมายรูปแบบแมงมุม Spider Mapping ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นทบทวนความรู้เดิมเพื่อเชื่อมโยงความรู้ใหม่ และสอนคำศัพท์ใหม่ สอง ขั้นการอ่านเนื้อเรื่อง อธิบายและสร้าง Spider Mapping ขั้นที่ สาม ขั้นการสร้างและนำเสนอ Spider Mapping สี่ การสรุปและ ห้า ทบทวนความรู้เดิม ครูผู้สอนได้เลือกเนื้อหาการอ่านเรื่อง Breakfast in America เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของเจ้าของภาษา และใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนมาประกอบ โดยเน้นในทักษะการอ่านโดยบูรณาการทักษะทั้ง สี่ ด้าน ฟัง พูด อ่าน เขียน นะครับ ตรงนี้ โดย หลังจากนั้นครูผู้สอนก็ได้นำมาทดสอบในการสอน และก็พบว่าในระหว่างการสอนนั้นครูผู้สอนได้นำ Reading Passage ชื่อว่า Breakfast in America ขั้นที่หนึ่ง คุณผู้สอนได้เปิดวิดีโอเกี่ยวข้องกับ Breakfast Around the World หรืออาหารเช้าทั่วโลก เพื่อให้นักเรียนเกิดแรงบันดาลใจ และครูผู้สอนได้นำสื่อจริง ไม่ว่าจะเป็นขนมปัง ช็อกโกแลต หรือโดนัท หรือนม เพื่อให้นักเรียนเกิดการกระตุ้นการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข หลังจากนั้นครูผู้สอนได้สอนคำศัพท์โดยเชื่อมโยงความรู้เดิม และเชื่อมโยงความรู้ใหม่พร้อมกับให้อ่านเนื้อเรื่อง เมื่อผู้เรียนได้อ่านเนื้อเรื่อง ครูผู้สอนพาอ่านหนึ่งรอบ นักเรียนก็อ่านเนื้อเรื่องตามครูผู้สอน โดยในระหว่างที่อ่านครูผู้สอนได้ใช้เทคนิค ดับเบิลยู เอช Question เพื่อถามเพื่อกระตุ้นความเข้าใจ หลังจากนั้นครูผู้สอนให้นักเรียนแบ่งจับคู่เพื่อถามตอบเกี่ยวข้องกับ What American breakfast do you like และก็ถามกันเพื่อฝึกนักเรียนได้อย่างสม่ำเสมอและก็เกิดความรู้ และก็ครูผู้สอนให้แจกใบงานใบงานที่หนึ่งซึ่งเป็น K ด้านความรู้ให้ทำ Mind Mapping หรือเรียกว่า Spider Mapping เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ หลังจากที่ทำใบงานที่หนึ่งเสร็จครูผู้สอนได้มาสู่ขั้นที่สองคือขั้นอ่านเนื้อเรื่องอภิปรายและสร้าง Mapping จะไปอยู่ในขั้นที่หนึ่งเมื่อขั้นที่หนึ่งเสร็จครูผู้สอนก็จะมาขั้น การสร้างและนำเสนอในขั้นนี้ครูผู้สอนแบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่ม A และกลุ่ม B โดยให้แต่ละกลุ่มนั้นได้ทำกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มแพนเค้กกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มโดนัทเป็นเนื้อเรื่องที่ครูผู้สอนได้สอนใน Breakfast in America หลังจากที่ครูผู้สอน ได้อ่านนะครับได้พาเขียนทำให้นักเรียนทำ Mind Mapping และก็สรุป เรื่องละสี่ประโยค เมื่อนักเรียนทำเสร็จให้นักเรียนนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษหน้าชั้นเรียนทีละกลุ่ม โดยที่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนำเสนอ และอีกกลุ่ม หนึ่งเป็นคนถามคำถาม กลุ่มละสองคำถาม และครูคอยให้คำแนะนำตลอดจนคุณครูสรุปจากที่นักเรียนสรุปมาสี่ประโยคให้เกิดเนื้อเรื่อง สรุปกันจนครบสองกลุ่ม ขั้นที่สี่การสรุปครูผู้สอนให้นักเรียนอ่าน พารากราฟที่หนึ่งอ่านทั้งชั้น พารากราฟที่สองให้นักเรียนกลุ่มแพนเค้ก พารากราฟที่สามให้นักเรียนกลุ่มโดนัท ในแต่ละพารากราฟคุณครูจะใช้เทคนิค ดับเบิลยู เอช Question เทคนิคการอ่านเพื่อกระตุ้นความเข้าใจของผู้เรียนและก็ทบทวนความรู้ไปในตัว ขั้นที่ห้าขั้นทบทวนความรู้ครูผู้สอนได้แจกใบงานที่สามก็คืองานคู่ ซึ่งงานคู่นี้ครูผู้สอนใช้เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน ให้คนที่เก่งช่วยคนที่อ่อน โดยใบงานที่สามเป็นเนื้อเรื่องเป็นคำถามปลายเปิด โดยให้เกี่ยวข้องกับ Breakfast in America นะครับ พบว่าหลังจากที่เรียนเสร็จพบว่านักเรียนสามารถ ปฏิบัติได้หรือมีความรู้ผ่านร้อยละหกสิบคิดเป็นร้อยละร้อยและฝึกปฏิบัติทางภาษา นักเรียนผ่านร้อยละหกสิบคิดเป็นร้อยละร้อยและนักเรียนด้านเกี่ยวข้องกับมุ่งมั่นในการเรียนรู้และก็กระตือรือร้น พบว่านักเรียนสามารถผ่านร้อยละร้อยจากทั้งหมดนี้นักเรียนม หนึ่ง สามารถฝึกปฏิบัติได้ด้าน เค พี เอ ได้อย่างมีความสุขและก็นำไปใช้ได้ อีกอย่างหนึ่งนักเรียนรู้จักวัฒนธรรมของเจ้าของภาษา พร้อมกับครูผู้สอนได้ใช้เทคนิควิธีการสอนภาษาโดยวิธีการสอนแบบผังโยงความสัมพันธ์ ความหมายรูปแบบของแมงมุม Spider Mapping ทำให้นักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบแปด บ้านจานเขื่องนามั่ง โดยครูผู้สอนนายไกรสอนศรีมงคลผู้ขอรับการประเมินวิทยาฐานะชำนาญการ จึงได้วิธีการสอนนี้เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ทักษะ และให้ผู้เรียนเก่งดีมีสุข สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ